ได้คลิปได้เหรอเนี่ย เนี่ยได้ไหนเกได้ไหน จุ่มไปเลย
เราทำได้เราสามารถทำได้เราทำได้เราสามารถทำได้พลังที่แข็งแกร่งพลังที่เกิดจากโย่พลังที่แข็งแกร่งพลังที่เกิดจากโย่
เอา
โอ้น้องเสียงดังมาก
โย่ได้วะ
เอานะ พี่ประธานได้ยินไหม พี่ประธานได้ยินไหม ได้ยินใช่ไหมน้องช่วยร้องด้วยนะ เอาสามสี่เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอเออเออเออแต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า เออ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 ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ก็เอากลับไป รักษา รอจำนวนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเองนะ ฝากไว้กับฉันและหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร สุดยอดมากสุดยอดมากฮะ โอเคซ้อมต่อซ้อมต่อ กับการเชียร์หนูจริงจังแบบนี้เลย